สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้ว เอ๊ะถ้าว่ามาพบกันอีกแล้วจำกันได้ไหมคะ จำกันได้ไหมเอ่ย ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ จำกันได้ด้วย ถ้าจำได้บอกได้ไหมคะว่าพี่ชื่ออะไร พี่เป้ โอ้โห พี่เป้รู้สึกชื่นใจมากๆเลยค่ะ ที่เด็กๆยังจำกันได้อยู่ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วเกี่ยวกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ด้วยกันนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะพี่เป้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องบิน ว่าเครื่องบินคืออะไร ใช้งานอย่างไรและมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ เด็กๆก็จะได้ไขข้อสงสัยที่เด็กๆยังไม่ทราบกันนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องบินทั้งหลายแหล่นี้ เรามาท่องคำคล้องจองดีกว่าค่ะ แล้วเด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าว่าพร้อมแล้วไปกันเลย เสียงหึมหึม เครื่องบินบินอยู่บนฟ้า เรานกกาบินมา แล้วก็บินไป ฉันบอกใครใคร ชอบใจอยากไปกับเครื่องบิน วันนี้ต้องเดินบนดิน ยังไม่ได้บินไปไหนเอ่ย อีกหนึ่งรอบนะคะ เสียงหึมหึม เครื่องบินบินอยู่บนฟ้า เรานกกาบินมา แล้วก็บินไป ฉันบอกใครใคร ชอบใจอยากไปกับเครื่องบิน วันนี้ต้องเดินบนดิน ยังไม่ได้บินไปไหนเอ่ย และนี่นะคะก็คือคำคล้องจองเกี่ยวกับเครื่องบิน คำคล้องจองของเราบอกอะไรคะ เสียงหึมหึม เสียงหึมหึม เครื่องบินจะมีเสียงที่ดังมากๆเลยค่ะ แล้วก็บินอยู่บนท้องฟ้านั่นเอง เครื่องบินบินอยู่บนท้องฟ้านั่นเองนะคะ แล้วพี่เป้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องบินโดยที่พี่เป้ยกมาทั้งหมด หกตัวอย่างด้วยกันนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ ข้างข้างหน้านะคะก็จะเป็นลักษณะของเครื่องบินที่แตกต่างมาอีกจำนวนหนึ่ง และอีกจำนวนหนึ่งก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ถ้าว่าพร้อมแล้ว เอ๊ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อะไรนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เรามาเริ่มกันเลย เครื่องบินลำแรก เอ๊ะ รู้กันบ้างไหมนะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเครื่องบินลำนี้ชื่ออะไร แน่นอนว่ายังไม่รู้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วพี่เป้ก็จะมาบอกเด็กๆ หรือให้ความรู้เด็กๆนั่นเอง เครื่องบินลำนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องบินโดยสารนั่นเอง เครื่องบินโดยสารลำนี้นะคะก็จะมีลักษณะที่ใหญ่ลำตัวที่ใหญ่แล้วก็ปีกสองข้างที่ใหญ่เหมือนกัน ใช้สำหรับบรรจุคนจำนวนมากๆในเครื่องบินลำนี้ ก็จะมีหลายสายด้วยกันเช่นสายนกแอร์เป็นต้นนะคะ เด็กๆเคยขึ้นเครื่องบินกันบ้างไหมคะ สำหรับตัวพี่เป้นะคะ พี่เป้เคยขึ้นเครื่องบินด้วยนะคะ พี่เป้รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เด็กๆเคยขึ้นเครื่องบินไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเคยขึ้นใช่ไหมคะ รู้สึกอย่างไรคะ ตื่นเต้นเหมือนกันใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ พี่เป้ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนั่นเอง ต่อมาค่ะ ต่อมานะคะเป็นเฮลิคอปเตอร์ เอ๊ะ เฮลิคอปเตอร์ คุ้นคุ้นหูไหมคะ ชื่อคุ้นคุ้นหูไหมคะ คุ้นใช่ไหมคะ เฮลิคอปเตอร์นะคะ ก็จะมีลักษณะที่เสียงดังเหมือนกัน เสียงดังมากๆ ใบพัดจะอยู่ด้านบน หางก็จะอยู่ฝั่ง หางก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามหางของเครื่องบินนะคะ ส่วนคุณประโยชน์ของเครื่องบินลำนี้ก็จะมีลักษณะที่ใช้สำหรับสำรวจพื้นที่ หรือว่า ลำธารชุมชนหุบเขาต่างๆนะคะ ที่กันดารกันดารเครื่องเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะคะ ก็นั่งได้แค่เพียงหนึ่งถึงสี่คนด้วยกันนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ ต่อมา เครื่องบินจรวด จรวด เคยได้ยินไหมคะ จรวด จรวดนะคะ ใช้สำหรับออกรบค่ะ ออกรบในที่นี้คือนั่งได้แค่เพียง หนึ่งถึงสอง คนด้วยกันนั่นเองนะคะ ก็จะใช้ความเร็วที่สูงและใช้ความสามารถด้วยค่ะ ถ้าว่าเด็กๆอยากเป็นคนขับจรวดนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจเรียน และเป็นเด็กดีของพ่อและก็แม่ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเป็นเครื่องบินล่อนลำนี้ค่ะ เครื่องบินล่อนลำนี้นะคะ ก็จะนั่งได้แค่เพียงกี่คนคะ ลองสังเกตสิคะ หนึ่งคน โอ้โห เก่งมากๆเลย ใช่แล้วค่ะ เครื่องบินล่อนลำนี้ได้นั่งได้แค่เพียงหนึ่งคน และใช้สำหรับสำรวจพื้นที่เหมือนเฮลิคอปเตอร์ ใช้สำหรับสำรวจพื้นที่ลำธารทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ป่าไม้ต่างๆนั่นเองนะคะ ก็จะมีใบพัดอยู่ด้าน หน้า เอ๊ะ ทำไมใบพัดอยู่ด้านหน้า เรา มาชมตอนต่อไปดีกว่าค่ะ เด็กๆจำไว้นะคะว่าเครื่องบินลำนี้ชื่อเครื่องบินล่อน ต่อมาค่ะเป็นเครื่องบินพยาบาลลำนี้นั่นเองค่ะ เครื่องบินพยาบาลนะคะก็จะก็จะเอาไว้สำหรับขนผู้ป่วยหรือคนบาดเจ็บนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นเครื่องบินล่อน เด็กๆลองทบทวนสิคะว่าเมื่อกี้พี่เป้บอกว่าให้จำเครื่องบินลำนี้ใช่ไหมคะ และเครื่องบินลำนี้ ชื่อเหมือนเครื่องบินลำนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่นั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะ ชื่อเหมือนกันแต่รูปทรงลักษณะ ไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ เครื่องบินล่อนลำนี้นะคะก็จะมีลักษณะที่ไว้สำรวจลำธารต่างๆเหมือนลำนี้นั่นเองค่ะ ส่วนลำนี้นะคะจะมีข้อแตกต่างอยู่ตรงที่ล้อของมันเองค่ะ ล้อของมันจะยกสูงขึ้นมาบนพื้น ส่วนลำนี้ล้อจะ ยกไม่สูงหรือยกพอประมาณนั่นเอง โอ้โห ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องบินไปแล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกอยากเป็นคนขับเครื่องบินบ้างไหมคะ ถ้าว่ารู้สึกอยากเป็นคนขับเครื่องบินเด็กๆต้องตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอาละค่ะ เราเรียนรู้กันครบถ้วนทั้งหมดของเครื่องบินแล้ว เรามาร้องเพลงเกี่ยวกับเครื่องบินกันดีกว่า ร้องได้ไหมคะ ถ้าร้องไม่ได้ร้องตามพี่เป้นะคะ พี่เป้จะเป็นคนร้องก่อน ส่วนเด็กๆร้องตามพี่เป้นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อะไรนะคะ พร้อมแล้ว ถ้าว่าพร้อมแล้วเรามาร้องเพลงกันเลยดีกว่าค่ะ เครื่องบินลำน้อยๆเหินลอยอยู่ฟากฟ้าไกล บินทะยานบนฟ้าแล้วพาผู้ดอยแสนไกล ปากก้อนเมฆปุยขาวหมู่ดาวสากาวพังพาย มันสะดวกสบายถึงจุดหมายแล้วทันใจ แล้วเราจะมาใช้อุปกรณ์เสริมเพื่อให้มีจังหวะกันดีกว่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม ร้องกันเลยดีกว่าค่ะ เครื่องบินลำน้อยๆเธอลอยอยู่ฟากฟ้าไกล บินทะยานบนฟ้าแล้วพาผู้ลอยแสนไกล ฟ้าก้อนเมฆปุยขาวหมู่ดาวสกาวพังพาย มันสะดวกสบายถึงจุดหมายแล้วทันใจเย้ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะพี่เป้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องบินทั้งหมด ครบถ้วนแล้ว เด็กๆรู้สึกอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับเครื่องบิน อะไรนะคะ อยากนั่งเครื่องบิน ใช่แล้ว พี่เป้ก็รู้สึกอยากนั่งเครื่องบินมากๆเลยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าพี่เป้ได้จำลองเครื่องบินทั้งหมด หก ตัวอย่างมาหนึ่ง ลำด้วยกัน เอ๊ะอยากทราบไหมนะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ อะไรนะคะ พร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วพี่เป้ก็จะมาโชว์ เครื่องบินที่พี่เป้ยกตัวอย่างมาหนึ่งลำด้วยกันนั่นเอง นี่ทะแด ลองสังเกตสิคะว่าเหมือนกับลำไหนนะ ถูกต้องแล้วค่ะ เหมือนกับเครื่องบินล่อนลำนี้ด้วยกันนั่นเองนะคะ เครื่องบินล่อนลำนี้เป็นเครื่องบินที่พี่เป้จำลองมาให้เด็กๆได้เห็นทุกมุมเลย นี่ ใบพัดก็จะอยู่ด้านหน้าเหมือนที่พี่เป้พูดใช่ไหมคะ คนนั่งได้เพียงกี่คนคะ นั่งได้เพียงกี่คนคะ หนึ่งคนด้วยกันนั่นเอง ใบพัดใหญ่ ใบพัดเล็ก หางเครื่องบิน ใช่แล้ว ดูอีกรอบนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆก็สามารถนำกลับไปทำที่บ้านได้นะคะ แต่ต้องมีผู้ปกครองคอยอยู่ข้างๆหรือช่วยเหลือเด็กๆด้วย การที่จะทำเครื่องบินลำนี้มันสามารถที่จะทำได้เด็กๆทำได้แน่นอน พี่เป้เชื่อ แต่ต้องมีผู้ปกครองคอยช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ มีดบาดได้หรือว่ากาวเข้าตาได้นะคะ เด็กๆควรระมัดระวัง และก็มีผู้ปกครองคอยอยู่ข้างๆด้วย ค่ะ วันนี้นะคะ พี่เป้ก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับการทำกิจกรรมเกี่ยวกับเสริมประสบการณ์วันนี้ เอ๊ะ พี่เป้ทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์เรื่องอะไรนะ เครื่องบินด้วยกันนั่นเอง โอ้โหจำได้ด้วยเก่งมากๆเลยค่ะ พี่เป้ก็ขอขอบคุณนะคะเด็กๆที่ตั้งใจฟังพี่เป้ แล้วก็ สนใจในกิจกรรมพี่เป้นะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่เป้ก็ขอขอบคุณค่ะ